ช่วงนี้แต่ก็จะมีเมนูนี่หลายให้น้อยกับแก้มหลายให้น้อยเนาะ <laughs> ใกล้นั่นละเนาะใกล้สิ้นปีละวันนี้ซ้ำได้ปลาของดีของเน็ตมามันก็คือปลาอีคุดครับเนอะของดีของเน็ตของหายากแต่ปลานี่นะวันนี้แต่ผมจะเอามาแย่มาแปลงเนาะปลาอีคุดนึ่งซีอิ๊วหม้อหอมๆให้ครับนะนี่เอามาพอลักษณะของปลาอีคุดมันก็จะคล้ายๆกับปลานี้นั่นเนาะแล้วก็ปลาอันนี้แต่ผมไม่ได้คั่วเขาเนาะมีปีไอ้อันตาหนึ่งเป็นอยู่แพ้ปลาเป็นทรงปลามาให้กินอันนี้แต่เปิ้นคั่วมาให้เรียบร้อยเนาะเปิ้นไล่เลียดเอาเงียกออกเอาขี้ออกเอาอย่างออกให้เรียบร้อยมาถึงมือผมนี่บ่ต้องย่างหยังเนาะพร้อมแยกกับเข้าได้เลยแล้วก็กำนี่นะก่อนที่เขาจะเอาไปนึ่งไปหยังมันก็เขาก็จะมาบั้งมาปาดมันเห็นจะนี่ก่อนอันเลี้ยงบั้งเลี้ยงปาดนี่แพ้จะเอาไลจะได้ก็ได้ไลหัวใจก็ได้ได้หมดอ่ะนี่นะ <laughs> เขาก็จะบั้งจะปาดทั้งสองฝั่งสองภาคนะครับเนอะหลังจากที่เขาเนี่ยอย่างเกี่ยวกับปลาเสร็จเรียบร้อยนะกับนี่เขาจะมาซอยขิงครับเนาะบางคนบางตานก็มักเอาใส่เป็นเป็นแผ่นเป็นเทิบจี้เลยก็ได้บ่เป็นหยังบ่ต้องซอยเป็นเส้นก็ได้ครับเนอะแต่ผมได้มักซอยเป็นเส้นชนิดเขามันเหมาะดีเนาะบางเตี่ยมันกินไปมันบ่มันบ่ใหญ่เริ่มเหลียนะแต่ก็เจ้าว่าอย่างว่าแล้วแต่ความสะดวกสบายเลยครับเนอะแล้วก็อันตีหน่วยขาวๆนี่แต่เป็นเห็ดหอมแม่นก็หาเห็ดเห็ดหอมนะกันเนาะ <laughs> น่าจะแม่นเขาก็จะเอามากกมาซอยเป็นแว่นเป็นแว่นเจ๊เนี่ยยามเขาจะไปนึ่งด้วยป่าครับเนาะอันเฮ็ดนี่แต่แพ้จะบ่ใส่ก็ได้ครับเนอะนี่นะบ่เป็นหยังครับเนาะอันนี้แต่ความสอบส่วนตัวอิ่มได้และการตีซีหน่วยตีเหลียนี่แต่ผมจะปาดเป็นหุบบวกครับเนาะเขาไปแต่งจานมันและการอันนี้แต่จะเป็นพริกนุ่มพริกแด้ซอยเป็นเส้นเป็นเส้นเนี่ยมีแต่เอี้ยเคียงมันนะนะตะกี้อุ้ยเลี้ยงปลาอีคุดบ่แล้วก็เตียวว่าลักษณะมันเป็นจะได้รูปร่างหน้าตามันได้จะเมียนปลานินทุกอย่างแต่ว่ามันมีนั่นมีมีเขี้ยวเขี้ยวเมียนปลาปลิ้นยาครับมันมีเขี้ยวนางแง่นะเขี้ยวหน้านะเขี้ยวหน้าแหลมๆนะและก็จีนมันนี่นะจีนมันจะแน่นจะแข็งจะเหมาะครับเนอะส่วนมากเอาไปย่าย่ากินมันก็จะมีต้มมีนึ่งมีอย่างซาชิมิเนาะมันจีนมันขาวเหมาะปะท้อแต่ว่าถ้าอย่างผมเอามาลาบเมียงนี่ก็ขึ้นแล้วขึ้นแหมนี่เนาะปลาแป้งปลาหายากนี่นะ <laughs> วันนี้ผมเลยเอามานึ่งซีอิ๊วพอให้กำครับเนาะไปมาเข้าเลี้ยงกันต่อเลยหลังจากที่เขาเอาปลาไปนึ่งเรียบร้อยแล้วนะกำนี่เขามาย่าน้ำลาดมันเนาะก็จะมีซีอิ๊วขาวสักสองถ้วยน้อยแล้วก็ซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำมันหอยอันเลียงๆนี่แต่เป็นน้ำตาลปี๊บผมละลายมาเรียบร้อยแล้วก็น้ำตาลทรายสักจ้อนแล้วก็นี่แต่เป็นเหล้าครับเนาะเหล้าเนี่ยอาหารเหล้าจีนนะคนใดบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้ครับเนาะจีเป็นหยังแล้วก็สุดท้ายเลยที่จะใส่ก็จะมีหมูน้ำมันงาพริกไทยดำพุกเห็นสักหน่อยแล้วก็กำนั่นนะเขาก็ก้นก็โซะสูนกันให้มันเข้ากันดีๆเห็นก็ตัวเอี้ยนะกันว่าเขาก้นสูนกันให้มันเข้ากันดีแล้วนะกำนี่เขาจะไปนั่นเนาะตั้งหม้อขางให้ก่อนแล้วก็เอาน้ำราดที่เขาก้นตะเกียนี่นี่เอามานี่ก่อนมามาเคี่ยวเนาะเขาก็เปิดแก๊สเปิดไฟอ่อนๆก่อยๆเคี่ยวไปสักสักประมาณห้านาทีก็พอครับเนาะบ่ถ้าเหมือนล่ำเหลียนะกันว่าได้น้ำราดน้ำอย่างเรียบร้อยกับนี่เขาจะมาคั่วผักกันต่อก็จะมีหอมเตียมขิงซอยพริกแดซอยแล้วก็อย่างนะเห็ดหอมเนาะเห็ดหอมแล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็นอย่างผักกำปืนผักขึ้นช่ายนะบ่ถ้าพัดบ่ถ้าคั่วเหมือนล่ำเหลียเนาะซุ่มกำเดียวก็ขึ้นเลยครับเนาะถ้าว่าคั่วว่าพัดมันเหมือนนี่บ่มีเนาะผักในหมดอะแล้วก็กำนั่นน่ะเขาจะเอาผักที่เขาคั่วตะเกียนี่มายอมบนตัวปลานี่แล้วก็เอาน้ำราดน้ำที่เขาเคี่ยวละไว้นั่นนี่หดลงไปเลยปาดแต่พอหันกาควันจุ้งๆนี่หอมสดๆด้วยเนาะปลาอีคุดนึ่งซีอิ๊วนี่นี่นี่มาพอจีนมันมันมันขาวจั๊วขาวยังยวกเนาะ <laughs> แน่นคือจีนมันนะกับเข้าก็ได้กับแกมซ้ำเน็ตเนอะเมนูนี่นะแล้วก็ต้องกินกับหมูขิงซอยหมูผักที่เขาคั่วที่เขาพัดเนี่ยนะบาดต้องบ่ต้องอู้บ่ต้องเอ่ยบ่ต้องปากเลยแล้วกันนี่ signature ของปลาตัวนี้เลยนี่ต้องลากซ้ายปาดโอ้โหต้องเต็มปากเต็มกำเหมาะคือแล้วก็อันเลี้ยงปลานี่บ่จำเป็นต้องเป็นปลาอีคุดนะจะเป็นหมูปลานิ้นปลาทับทิมปลาหยังก็ได้ที่เป็นปลาเก็ดนะจะได้เนี่ยได้หมดทุกชนิดเลยแล้วก็อันนี้ที่จะเป็นส่วงสดเสยการไหว้ผีเขียงเนาะใจมีดใจมุ้ยแต่เจ้าลืมไหว้อีเนี่ยถ้าบ่ได้ไหว้สานี่บ่มีคาถาเสียมหมดนะเอาให้ก่อนสักโบกสะเลยครับผม อีเหมาะลำว่างๆกันลองเนี่ยลองแปลงมาครับเนอะปลานึ่งซีอิ๊ว